สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM ครับ ก่อนอื่นเลยผมจะ ทิ้งโค้ดความไวกับโค้ดปุ่มไว้ใต้คลิปนะครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าโค้ดนี่2 วันมั้งหมดอายุ แล้วผมจะทิ้งไว้ให้วันนี้เป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยววันที่2ผมจะอัพคลิปแล้วก็ ลงให้ใหม่นะครับ ใต้คลิปล่าสุดนะทุกคน โอเค มา มันเอ้ย เพิ่งลงเลย โห จะควักมีด <laughs> จะควักมีดฟันผมเฉย ข้างหน้ามีนะทุกคน โหเขาลาก เหมือนจะมาข้างหน้า อยู่ห้องด้านขวา โดดไปละ ลากก่อนนะครับ จะเอ <laughs> โอเคอยู่ใต้บันไดนะทุกคน 2 ตัว 2เลย โอ้ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน อยู่ขวานะ โอ้ ดีนะเข้าสวนผมไม่โดน 2ก็บอกเลย เหมือนจะมีข้างหน้านะ ตรงช้างอะทุกคน บ้านช้าง ไปดูกัน
ยิงคนก็จะไม่ตายอยู่แล้วควาย ทำเกมมัน
<laughs> เกมมันบั๊กอะเพื่อน มันก็ยังบั๊กอยู่นะ ทุกวันนี้อุ้ย เพิ่งโดดลงมาเลย
มีเยอะไหมเพื่อน
อุ้ยอยู่ระเบียง ระเบียงเขาอะ อยู่หน้าผมอะ เดี๋ยวระเบิดเช็คก่อนครับ
หน้าผมมีตัวนึง
3 2 1 เหมือนจะโดนนะ ยังอยู่อะทุกคน ข้างบน เดี๋ยวผมระเบิดข้างล่างก่อนนะครับ ข้างล่างมีคนด้วย โอเคสวย เดี๋ยวไฟไล่ข้างบนนะ เล็งก่อน ปลาไม่เป็นนะเดี๋ยวตรงเนี้ย ตรงนี้แล้วกัน โอเคไฟท่วม
แป๊บนึงนะเพื่อนผมยัง ไม่มีเกาะ
เหมือนเขาจะชุบกันนะครับ นอกรั้วปะเฮ้ย ขึ้นช้างก่อนทุกคน เฮ้ย ข้างบนมี ใครเนี่ย สวยเพื่อน โอ้ ตกใจหมด ขวามือ กระสุน7 นัด สวย
โอ้โหเหี้ยตาจะบอดยิงไม่เข้า
<laughs> ตาเพื่อนจะบอดกระสุนผมเนี่ยบอด7 นัดก็บอดแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่มีเพื่อนก็เรียบร้อยฮะ กล่องเปิดแล้วทุกคน เฮ้ย ขวามา ตรงขวาเลยเพื่อน กำลังวิ่งมา
โอ้ไม่ตายควย
ดักผ่านเลยเรา โอ้โหไม่โดน โอ้ผมยิงไม่โดน ไม่น่าสโคบเลย โอเคชุบก่อนครับ โอ้เพื่อนเขายังเก็บของอยู่เลยดู
โอ้โห
<laughs> เพื่อนน็อกตรงหน้าแท้ๆยังเก็บของอยู่เลย เหลือจะเชื่อ สวยครับ เติมยามังกรก่อนทุกคน เลือดมังกรนี่ดีมากนะครับ เก็บไปเท่าที่เก็บได้นะทุกคน3 อันละ3 อันนะสูงสุด น็อก
แต่มันไม่จับวะ
เล็บแพะ จับนะเพื่อน ขึ้นมาแล้ว เอาเพื่อน
อ๋อไม่ตายอ๋อ
ผมใส่กระสุนอยู่
เว้ยมันจับกันขึ้นว่ะ ค่อยๆเล่น สองตัว
โอเค เดี๋ยวผม หลอกล่อก่อนชุบเพื่อนก่อน เฮ้ยมาแล้วเล่นก่อน
เล่นดีกว่าเพื่อน
โอเค
จับไป
นี่ไง
ตัวไก่ไอ้เหี้ยตัวนั้นโคตรติ่มอ่ะไอ้เหี้ยนั่งจกของกูรู้อ่ะ
จบ ผมก็ว่าอยู่ ผมก็คิดอยู่ว่า ทำไม
ไม่สนใจได้แล้ว
ไม่สนใจเพื่อนเลย
กูเข้าของดีกว่า
เหมือนจะเหลือเล็บแพะ
ล่ามันก็ได้นะเพื่อนขอความยากเสร็จนะ
อุ้ยนี่ไง
เดี๋ยวล่า
Marked a location.
โดนเม็ดนึงเหรอเพื่อน ตรงม้าผมเลย เดี๋ยวผมปาหอกไปประตูนะ
อ้าวน็อก
โอเค เรียบร้อย กระเป๋าชุบใช้กันหมดเลยอ่ะ อุ้ยซ้ายมา อุ้ยบนหินก็มี ใส่กระสุนก่อน น็อก
อะไรพวกมึงโอ้ยทำกูเสียเซลล์เลย
แต่ละตัว
มองสมองกูไปเม็ด
งง ข้างบนมีนะ ข้างบนมีทุกคน
Marked a location.
เดี๋ยวผมจะปาหอกขึ้นไปชั้น2นะครับ วิ่งไปไหนอะ
โดดมา
หมดแล้ว
ไม่โดด โดน
เพื่อนเอาช้างไปนะเดี๋ยวผมเอาเสือ มาดูเสาชุบกันทุกคนผมว่ามันต้องมีแหละเสาเนี่ยใกล้ๆอีเวนต์ด้วย
ไอ้อ้วนมันวิ่งช้า
อุ้ยมี เหมือนตัวหนึ่งจะหลุด ที่เดิมเลย
MJ
ที่ที่มันติ่มในอีเวนต์
มีป่ะเพื่อน
มีครับตรงรั้ว นิ่งละ <laughs> ขาดตัวหนึ่ง
ที่เดิม
นี่ไง
เอ้านึกว่าตาย เดี๋ยว
มันวิ่งหาผมอยู่ ผมไปรับบอทมัน
มันหา
กำลังไปเพื่อน ผมขี่เสือมาละ
บนหัวผมเลยแล้วก็ติดฝั่งตรงข้าม
อุ้ยเห็นผมได้ไงอ่ะ
ความมาก
โอ้ขวาก็มี อ๋อล่วง ทำไมผมล่วงวะเนี่ย แชมพูไม่ดีแน่เลย อุ้ยขวามา ตาย โอ้สวยเพื่อน ไม่มีเพื่อนผมตาย
มีปะ ตึกมีปะ
ในตึกเหมือนจะมีอีกคนหนึ่งนะครับ
หมดยัง
ไม่ชัวร์นะ ยังน็อกอยู่เลยอะ
เดินถอยไปดูเพื่อนตัวหนึ่ง
สวยหมด ข้างหน้าม้ามา เพื่อนข้างหน้าม้ามา อุ้ยโดนหัวผมด้วย ตรงต้นไม้เลยเพื่อน
ไปปะเพื่อน ไปมาผ่านได้
น็อกหนึ่ง เอ้า นึกว่ามีคนเดียว สองตัวเพื่อน ตรงต้นไม้ เฮล
หลังต้นไม้ตัวหนึ่งหนึ่ง
เฮล
หลังต้นไม้ข้างข้างม้า
สอง mark ผมเลยตัวละ mark เลย
เพื่อนก่อน
ขอบคุณครับ
เข้าหลังไม่ได้นะ
มันจะขี่ม้าออกปะ ไม่ออกฮะ
ตัวเลยช้างกูกับช้างเขาเนี่ย
ช้างโคตรอืด
เห็นช้างมั้ง
บนเขาเพื่อนเห็นปะ
อืม
เยอะเลย
โอ้ยมันนัวกันอยู่มันนัวกันอยู่
ตี้
มันยิงผมเนี่ย
เล่นได้เล่นได้ได้เดี๋ยวกู
มัน
มันไม่ได้นัวกันมันยิงผม
เก็บให้
<laughs> โอ้ยรถเหยียบรถโอ้โหติดต้นไม้
เอาล้มขับรถออก
โอ้เพื่อน
เหี้ย
ช้างผมติดต้นไม้ ถ้าเหยียบรถได้รถจะหยุดนะเนี่ย
ช้างซ่อมรถ
โดนเม็ดเดียว ไปขี่ช้างดีกว่า เขาน่าจะไปเสาชุบ ไปลายนั้นอะ
มันขึ้นนะ
ไปเพื่อนขึ้นมา
มาดิมาดิบ้านชุบ
มาแล้วเพื่อน
ได้ยินเสียงปะเปิดให้แล้ว
เอ้ย
ราคาโกดังมีนะเพิ่งโดด
ขึ้นหลังคาขึ้นหลังคาหลังคาขนมปัง หน้ากำบังนก
สวย ตัวหนึ่งอยู่นี่เพื่อน ยิง สวย อีกตัวหนึ่งอยู่เสาชุบ
หน้ากำบังนกตัว
ชัวร์ๆผมได้ยินเสียงอยู่
นี่
นี่ไงหมด
ตาย
เรียบร้อย มดตีเด้อ เพื่อนอย่างคมอ่ะพี่ก็ศูนย์
มันยิงไม่ค่อยโดนเลยนะ
บนหลังช้างมันยิงไม่โดนเพื่อน
ไม่ทำเหี้ยอะไรยิงกระช้างจริง
หลังช้างยิงไม่โดน นอน2 เม็ด ยิงตั้งนานโดน2 เม็ด ตาจะบอด
จบเลย
สวยเพื่อน
เอ้ยพี่
กำลังไป
โอ้โหโคตรติ่ม
มีอีกมีอีกมีอีกข้างหลัง
หน้ากำแพงผมเลยมีตัวหนึง
โอเคผม
วิ่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ขี่ดูอยู่ ไม่น่าผมมีว่ะ เฮ้ยตัวข้างหลังนะ
ตัวซ้าย
ไหนวะ โอ้เอาไปยิงรถผมเฉย
ผมทำ
เฮ้ยเพื่อน
อ๋อหอ
ผมมาแล้ว
อืม
โอ้โหลากเลย โหโดด ใส่ผมเลยอะ ดี
อย่า
<laughs> ลากเลยลากอย่างเดียวเลย
อืมไม่ว่าจะหับไปยิงเพื่อนผม
กำลังไปเพื่อน
ทาง W อะ
โอเคครับ
มีช้างตัวนึง
โหรถผมติดอะ
อืม
ไม่อยู่ตรงเพื่อน โหลงช้างพอดีเลย ผมไม่มีรถ นี่
อ้าว
เรียบร้อย เพื่อนผม
โอ้โหไอ้เหี้ย
กำลังไปนะ ผมปาหอกไปดีกว่า โอเคเพื่อนผมมาละ อยู่ในบ้านปะ ตาย
เออมึงตายเดี่ยมกูนั่นแหละไอ้ควายเอ้ยแม่งอ้อมกูเฉย
โอ้ผมยิงให้แล้วอ่ะบนหลังมันโดดลงพอดี เซ็งเลย มีรถมาเพื่อน รถตามผม <laughs> โอ้ยอย่า
เป็นตี้ไหม
สองตัวนะ ยิงตัวเดียวอ่ะกับขับรถคนหนึ่ง โอเคนอกสองเพื่อน
อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น
ยังไม่โดน ผิดบักกี้เฉย ตรงไหนเพื่อน
ในนี้เลย
โอเคครับ วัดเปล่า โอ้
น่าจะครบแล้วหรอบอกเพื่อน
F24 ไม่น่าวัด เดี๋ยวผมห่อขึ้นหลังคาส้มมา
เดี๋ยวอ้อมหลังให้
โอเคมุมดีเลย เฮ้ยเห็นตัวนึง
เจอดีเอสทำไมวะ
นั่นน่ะเลย น็อกหนึ่งละเดี๋ยวตัวเดียวครับ
ครบละงูเห่านั่นแหละ
อ่าครบครบครบ
งู
ตรง mark เลย โดนเม็ดนึง เอาขึ้นมาเฉย <laughs> โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับขอบคุณมากๆครับ